เอาละครับ โอ้ยอย่าสั่งเข้าไป
และวันนี้นะครับ เราจะไปเส้นที่ยากลำบากที่สุด เรียกว่าเฮ้ยเดี๋ยว เรียกว่านรกบนดินเลยนะครับสำหรับเส้นต้นยางนะฮะไป
แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันฮะ เส้นต้นยาง เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ลุงเปงมัดก่อน อันนี้คือนักรบของเรานะครับน้องเทเลอร์
เดี๋ยว
แฮกเตอร์
ไหน
น้องคุณ
ไหนลองฉีดจูดูก่อนรับได้ไหม
อันนี้เป็น เฮ้ยอย่าฉีดพ่อนะอย่าฉีดพ่อนะ อันนี้ก็เตรียมไปแล้วฮะฝาปิดพร้อม จากลำพูน
พอ
น้ำมันยังไม่เต็มนะครับมาไม่เต็มแล้วฮะไม่มีทางเต็มนะฮะเพราะว่ามันเล่นกันเรื่อยๆ
ขอ
อันนี้เป็นแผนกจ่ายตังค์ฮะ
ถ้าไปครบเส้นนี้นะตายพอดีฮะ
เดี๋ยวดูนะจะไปถึงไหนนะเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวจะมีคนล็อกคอกลับ
ยังไม่ถึงไหนเลยครับยังอยู่นี่อยู่เลยฮะยังจะเปียกกันหมดแล้วฮะ เดี๋ยวข้างหลังนี่ลุงประมวลนะครับจะควบคุมดูแลไปฮะ เงาแต่เงาแต่
พร้อมยังเด็กๆพร้อมยัง
พอแล้ว
โอเค
เยอะผัก
จับดีๆนะจับดีๆนะ
เร็วเร็ว
ครับ
มาคุยกัน
วันนี้จะพาเด็กๆไปเส้นต้นยางนะครับต้นยางเชียงใหม่ ถ้าใครเห็นเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเห็น นี่สาวน้อยเขาอยู่นี่ครับนี่ โอเค เห็นไหมสาวไหมครับสาวน้อย นี่ หนุ่มขี้เมี่ยงนะ
นักเงา
มันลุมเขาลุมเขาลุมมันกิน
อ่ะแล้วก็จะเข้าสู่เขตต้นยางแล้วนะครับเห็นไหมเห็นไหมสาวน้อยสาวจี โอ้โห <laughs> เห็นไหมข้างหน้านี่คือเขตต้นยางแล้วนะครับนี่เลยฮะ อันนี้ที่เขาเรียกว่า สุดแกร่งของ เส้นทางแล้วฮะ ถ้าใครผ่านจุดนี้ไปได้นี่คือผู้แข็งแกร่ง เดี๋ยวเราไปดูว่ามัน เป็นยังไงบ้าง เข้าละ สาวน้อยสาวตีดูเอานะฮะ รถเราก็เป็นชายฉกรรจ์มาเลยจ้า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  ข้างหลังสีม่วนไว้เฮ้ย <laughs> ข้างหลัง
เอาละวนกลับละ วนกลับทางเดิมแล้วกัน เพราะว่าถ้าไปในเมืองนี่รถติดแน่นอน เดี๋ยวเพิ่งสาดเขานะเพราะว่านะไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเปล่าตรงเนี้ย
จากลำพูนนะครับมาขี่เส้นต้นยางมาจนถึง เชียงใหม่89เดี๋ยวผมจะลงไปถามเขาก่อนว่าข้างหลังเนี่ยสู้ไหมถ้าสู้ก็ไปต่อนะฮะ ไปคูเมืองนั่นได้เลยนะแต่ถ้าว่า ไม่สู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรกัน ได้อยู่นะ เอาด้านหลังเป็นไงฮะ คุณไม่ตอบโต้อะไรเลย
ผมต้องคอยกันเด็กๆนะครับแต่ละคนนะที่หาย
ไม่เลิกหลุดไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราพักตรงนี้ก่อนหาอะไรมากินก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวพลังงานมันจะหมดเฮ้ยอย่าไปฉีดกั้นไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหากินก่อน
โอ ฮะ
จะซื้อกล้วยทอดเอาอย่างไง
แบบที่ไม่มีแป้ง เอาแบบไม่มีแป้ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อมาอะไรมากินกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวประชุมว่าไหวไหมถ้าไปต่อไหวไหม
ไม่ไหว
ไหว ไหว
ในใจ
เตอร์เข้าไปอยู่ในรถเลยนะ
งั้นเติมน้ำก่อน
ได้อะเดี๋ยวเติมน้ำให้อ่ะไหนๆก็มาละจะได้
ยายเคลียร์เข้ามาในเวียงอะ
พี่ไหวเหรอ
พ่อ
พี่ไหวเหรอ
พ่อปืนฉีดน้ำแบตหมดแล้ว
ไม่ใช่แล้วมันจะออกตอนกี่โมงเนี่ยปัญหาใหญ่
ก็ไปจะผมวางมานะผมเข้าไปตีหน้าสวนบกเข้าไปตีแค่นั้นแล้วก็ออกไส้ไปซูเปอร์เลย
ที่ห้าน่ะรถมันติดใช่ไหม
ก็ในการออกซูเปอร์ไปตีเส้นทัน
พ่อ
การสุดแก้วอ่ะออกหันแล้วก็ไปเลย
พ่อปืนฉีดน้ำแบตหมด
ก็ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ย
แบตหมดก็คือชาร์จได้ไงไม่เป็นไรก็ชาร์จของเตอร์ไป
ใช้เคาน์เตอร์ไป
เอามาเดี๋ยว
อ๋อเอาไปในรถ
เปลี่ยนเอาน้ำ
อ่ะเสบียงอาหารแจกจ่ายกินกันก่อนพักสัก10 นาทีแล้วเดี๋ยวไปต่อนะ
อันนี้เคี้ยว อันนี้ของเด็ก
เย้
หมดอ่ะมาเดินแฮะแป้งแบบเป้ง
ได้เกี่ยวมันก็มีแป้งกันนะมน
โอ้กินอันนี้กล้วยก้ล้วยกล้วย
โอ
เออ
ก็
เอาเกี่ยวเอา เอากินกล้วยดีกว่า
อะไรเนี่ย น้องไหนอ่ะ
เอา เทเลยกินได้ด้วยกันเนี่ย
เอาไหนก็ได้แล้วถือไว้อะถือไว้อะ
เออเนี่ย นี่รองท้องด้วยกล้วยด้วยกันเออ
เกี๊ยวเดี๋ยวแม่หรือใส่
น้ำตาลกิน
เนี่ย
ซอสก่อน
ได้
ดูนะแต่ละคนเนี่ย
อร่อยมากเลยแม่
ก่อนนะ
เป็นไงแต่ละคน
แป๊บหนึ่ง
เนี่ยคือหิวเลยเนี่ยเห็นไหมแต่ละคนฮะ
เอาถือก่อน
เออชื่อลุงกินมา
เดี๋ยวใส่เปิดกัน
เอ้ยจะเอาอย่างเอา
มันมีไหนมันจะมี
ทำมาจกสตังค์มันจะมีตังค์
ไหนสักที
เฮ้ยไล่การว่ะมีตังค์ว่ะเดี๋ยวไปอย่างนี้ออกไปก่อนแล้วไปเก็บทีหลัง
อร่อย
อร่อยไหมลุงเปงกินด้วยกันอันนี้เป้งก็กินไปเตอะ
ได
น้อยเดียว
กินไปยัง
้
โอ้
เฮ้ยมองแล้วกิน
น้ำหนักกำลังลด
โอ้แต่ละโอ้โอ้
กำลังมี
อูซาล่างสะอาดสะอาด
กำลังรู้สึกว่า
ไม่ลูกอะไร
อะไร
เฮ้ยมันลดแต่เว้ยเออมันมีกำลังใจในการลด
เอาไหมลูกเกี๊ยว
กินได้ไหมพ่อกินอะไร
กินนี่กินเฟรนช์ฟรายกับเทเลอร์
ฮะ
แม่อยากกินน้ำ
กล้วย
เออ
มีน้ำอะไรบ้าง
มัมหูมได้ซื้ออะ
อะไรวะ
ลาหมอเกี๊ยวอ่ะ
หอม
เอาไหมลูกอ่ะ
เกี๊ยวกุ้งปูหอมมากเลย
กินผักเลยเตเลย
โคตรหอมอร่อยมาก
เอาวางไว้นั่นก็ได้
น่าขอเลยหน่อย
เป็นกินน้ำเยอะร้อนมาก
ว้าว
อืม
อร่อย
ไม่มากินไม่ตายเสียใจนะ
มา
เออที่เหมือนก็คือ
ฟังตายด้วยมากินอ่ะ
มา
อร่อยเนาะคุณนะ
บางท่านต้มนะ
มันมีกุ้งกับหมู
ต้มหมูขามวะ
สัมภาษณ์ นักรบ เป็นไงฮะถือว่าเป็นไงฮะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เหรอเส้นต้นยางนี่เป็นไงบ้าง กับลำพูนเป็นไงบ้าง
ลำพูนไม่รู้นะแต่ลำพูนแน่โหดกว่า
ลำพูนโหดกว่าอีกเหรอ โหต่อได้ไหม ต่อได้นะ อันนี้เป็นที่น่าสังเกตแล้วก็สันนิษฐานว่าลุงเปงไม่ลงไปฉี่เลย แสดงว่า
เพราะผมไม่กินเบียร์ครับก็เลยไม่จำเป็นต้องฉี่ครับ
อ๋อ
และอีกอย่างในช่วงพักหลังนี่ผมไม่กินแป้งครับ
ก็เลยไม่ฉี่
เออไม่ค่อยปวดฉี่เท่าไหร่ครับ
แต่ผมว่าคุณน่าจะ
วันนี้น้ำอารมณ์ก็ไม่กินครับ
ไปละในรถเนี่ยน่าจะเอาละ <laughs> ลุงเปงฉี่ในรถ <laughs> ใช่ไหมพ่อเปงฉี่ในรถใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเวอร์ไอพวกอยู่ข้างหน้าด้วยไม่รู้นี่มาเริ่มหนาวอีกแล้ว
อ่ะแล้วก็กลับทางเดิมนะครับเพราะว่าข้างหลังมันไม่ไหวกันนะฮะอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศยิ่งเย็นยิ่งคึกเอาให้ตายเถอะนี่ ตอนนี้กลับมาที่หน้าวัดเวฬุวันนะครับมาอยู่บนเวทีเลยนั่น แหมยอดแต่ เส้นต้นยางนี่เอง
แม่ลุงเซมอ่ะ ใช่อ่ะ
อ้าวไอเสียงลุงชัยอยู่บนทั้งกะ
เออ
อ๋อ
ไปแล้ว
ว้า เป็นไงดูดิ คือ รถเครื่องเนี่ยครับเขาเข้ามาขี่ ในถนนเส้นนี้เนี่ยคือเป้าหมายเดียวคือมาเช็คเรตติ้งนะครับ มาให้เขาสาดน้ำกัน <laughs> โอเคสนุกดี
เอาละพร้อม แล้วเราจะไปไหนต่อนะครับ
เอาแต่น้ำอย่างเดียวนะครับไม่เอาขานลูกพี่นั่น อันดับแรกนะครับเอารถออกมาเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเตรียมใจไว้ก่อนเลยว่า มันจะมีเหตุที่เกิด ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะเรามาเล่นสงกรานต์ แต่ถ้าว่ามีขันลอยบินมาโดนรถเราอย่างเงี้ย คุณต้องเตรียมใจไว้จากบ้านเลยนะครับเพราะฉะนั้น จะไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรมันก็เสียบรรยากาศซะเปล่าๆนะฮะเป็นเรื่องของประกันอะไรไปอันนี้ผมก็โดนมา2อันละนะ ขันบินมา โดนรถแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็จะโดนข้างนอกเป็นรอยนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถใครแพงหรือว่ารถใครที่ค่อนข้างจะมีราคาหรือว่าคุณเป็นคนรักรถเนี่ยผมว่าแนะนำให้คุณเอารถจอดไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็ เอารถมอเตอร์ไซค์มาหรือว่าเอารถคันที่มันไม่แพงอะครับมาดีกว่าถือว่าจะดีกว่านะดีกว่าไปทะเลาะกับเขาเสียบรรยากาศเปล่าๆนะฮะ
ระวังระวัง
ได้ชิคกันโทรศัพท์ด้วยเหรอ
เป็นไงครับสำหรับการตรมน้ำวันนี้
ถ้าผมนี่มันชิวๆมากเลย
มืดสลบแน่นอนนะฮะแน่นอนอะไรเงี้ย
สำหรับผมนี่มันชิวๆมาก
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำวันนี้มีขันบินไหมมีขันบินเข้ามาโดนรถเราไหมวันนี้
บน
ไป
เตอร์เลยอ่ะข้าวติดกระจกบ้มมาแล้ว
ติดรถผมอ่ะ
เออ
ติดรถปอคนเดียวแง่เอาตายก็ว่าเอ๊ะไผ่เอาขันมาติดรถกูไอ้น้องกำลังด่ามันที่หาย
เออ
เป็นลูกผมเนี่ย ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับ6 โมงเย็นนะครับ 18 นาฬิกากว่าแล้วจากต้นยางเชียงใหม่มูฟนะครับกลับบ้านเข้ามาคูดาว ที่ถนนเส้นอินทยงยศนะฮะ เฮ้ยไม่ดิ เจริญราษฎร์ใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนถนนละก้าไม่ถนนยังวะ
ถนนอย่างว่าถนนเส้นลักในเมืองลำพูนเนี่ย ซัดกันแล้ว ข้างหลังพอดีข้างหลังน้ำมันเหลือนะครับ ให้สุดให้สุด
ไปถ่าย
คูเมืองจังหวัดลำพูน
โอ้ โคตรเยอะ
โคตรเยอะ
อ่ะมันเปิดหน้ามากะ ซีซี่ซีซี่อ่ะ
นี่ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งบะมันบะมันบะมันฝรั่ง เริ่มคึกคักฮะแพนตรงนี้หน่อย เออ โอ้ ม่วนข้างหลังก็ซัดกันม่วนเลย อันนี้คูเมืองลำพูนนะครับโอ้โหดูดิแจ่มๆนั่นเลยสาวลำพูนเนี่ย แหม อ่อนน้อยสาวน้อยสอนจี
อ๋อลำโพงมาเปิดเลยอ่ะ
ด่า
มันอ่อน
โอเค มันก็ดูอบอุ่นดีเหมือนกันนะเนี่ยมันก็ดูแบบหนัวมันดูหนัว มันดูใช่อ่ะ มันใช่ตั้งแต่วันแรกอ่ะ
แบตหมดเลย
ไม่
เป็นไงฮะเป็นไงฮะสุดยอดเลยฮะ
ได้ถ่ายนะครับ อ่ะบอกไว้ก่อนนะ
เออช่างมันไม่เป็นไร
ถ่ายไปแล้วถ่ายจนแบตหมดแล้ว
ถ่ายไปแล้วถ่ายจะไปหมดแล้วโอเคแล้วประสบความสำเร็จแล้ว
ไปถ่ายจนแบตหมดแล้ว
อ่ะ ชอบไหมชอบไหม พรุ่งนี้สู้ไหม
แม่จะปืนพวกนี้พังหมดแล้วอ่ะ
ไม่พังหรอกแบตหมด
แบตหมดนะจุ่มน้ำ
คือไอ้ที่ข้อบอกมันหาย
โอ้หายเลยเหรอ
แล้วแบตมันโดนน้ำแล้วก็
ลุงเปง ยมแน่นอนนะฮะคืนนี้
อยากไปโป่งรอบ
เอา เรียบร้อยเรียบร้อย โอเค mission complete พี่โอเคยัง โอเคหรอหมดละ